สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูนะครับ มีพัสดุส่งมาจากจังหวัดสตูลนะครับ นี่นะครับสตูลนะครับ น้ำหนัก เกือบ2กิโลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหรียญในกล่องเป็นอะไรนะครับ ในกล่องนี้คือส่งมาขายนะครับ คุณพี่ท่านนี้ ทักมาคุยนะครับ ตั้งแต่ ก่อนสงกรานต์นะครับ สงกรานต์แล้วก็ตอนเนี้ยส่งมาขายแล้วนะครับ หลังสงกรานต์ก็ได้พัสดุมาถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันนะครับว่า คุณพี่ท่านนี้ส่งเหรียญอะไรมาขายนะครับ จากจังหวัดสตูลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับก็ถ้าเป็นเหรียญตามรายการที่ทางช่องทำคลิปนะครับ ก็คือขายได้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ ภายในกล่องนะครับ สีสดใสทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นจดหมายด้วยนะครับ มีเลขที่บัญชีนะครับ แล้วก็มีรายการเหรียญ เดี๋ยวรายการเหรียญเดี๋ยวดูทีหลังดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันก่อนนะครับ ว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็กล่องใหญ่นะครับ แต่ว่าเหรียญจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า คุณพี่ท่านนี้ส่งเหรียญอะไรมาขายบ้างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ดูคลิป แล้วมีเหรียญตามที่ผมรับซื้อนะครับ ก็ขายได้นะครับ มาคุยราคากันนะครับ นี่แกะออกมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ค่อนข้างจะ เหรียญสวยนะครับ นี่ เหรียญ1บาทครุฑนะครับ เหรียญ1บาทครุฑนะครับ แล้วก็มีเหรียญอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ ซื้อจริงนะครับ ส่งมาขายได้จริงนะครับ อันนี้ยืนยันอีกหนึ่งเคสนะครับว่า ติดต่อได้นะครับ นี่นะครับ แล้วถ้าเป็นเหรียญตามรายการก็คือส่งมาขายได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญตรงนี้ก่อนนะครับ เหรียญย่อยๆตรงนี้นะครับ ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2541 นะครับ อันนี้10 บาทครุฑนะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ มีเอเปก อันนี้ก็น่าจะผ่านใช้นะครับ ดูตามสภาพนะครับ นี่นะครับเอเปก อันนี้ เหรียญ10เนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินมีเรือนะครับ เหรียญ10แบบนี้นะครับ พบเจอกันได้บ่อย พบเจอบ่อยมากนะครับ ราคาไม่สูงนะครับ ราคาผมซื้อ ไม่เกินเหรียญละ20 บาทนะครับ นี่นะครับ เจอก็เก็บไว้ได้นะครับ จาก10 บาทเป็น20 บาทนะครับ ก็ ลองเช็คดูแล้วกันนะครับ อันนี้เหรียญครุฑอีก1เหรียญนะครับสวยกว่าเหรียญเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอเปกอีก1เหรียญนะครับ อันนี้เป็น2บาทปี51นะครับ ไม่กี่เหรียญนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10เหรียญก็อันนี้เป็นรายการที่แบบเป็นรายการที่ผมรับซื้ออยู่แล้วนะครับ เหมือนกับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเหรียญครุฑสักหนึ่งเหรียญอ่ะ ก็ อาจจะยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับถ้าจะส่งมาขายแต่ว่าถ้าเราเก็บได้แบบนี้นะครับหลายๆเหรียญนะครับหลายๆรายการนะครับเอเปกครุฑ4เนื้อเกินครุฑ นี่นะครับ41เอเปกนะครับแบบนี้ก็คุ้มแล้วนะครับเนี่ยแบบนี้ก็ได้หลายร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ครึ่งพันแล้วนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็เหรียญที่ ได้เยอะที่สุดในคลิปนี้ก็จะเป็นเหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญ1บาทครุฑนะครับอันนี้ก็รับซื้ออยู่เหมือนปกตินะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพนิดนึงนะครับแต่ว่าเรื่องการนับการเช็คเดี๋ยวผมค่อยไปเช็คภายหลังนะครับ นี่นะครับ1บาทครุฑสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ก็มีคละสภาพมาได้เลยนะครับ เห็นไหมครับราคารับซื้อนะครับสำคัญนะครับ ดูคลิปต้องรู้ราคานะครับเนี่ยราคารับซื้อสภาพผ่านการใช้งานอยู่ที่เหรียญละ 20-25 บาทนะครับอันนี้ราคารับซื้อณ วันที่ 28 เมษายน 2566 นะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับครบถ้วนแต่ว่าเดี๋ยวผมไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่าเหรียญครุฑกี่เหรียญนะครับก็เดี๋ยวมาดูราคากันนิดนึงดูรายการนะครับที่ผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับที่พี่เขาส่งมานะครับเหรียญ1บาทครุฑ220เหรียญนะครับ1บาทครุฑ220เหรียญ2บาทสีทองปี51 10เหรียญ10บาทมีเรือ1นะครับ10บาทปี41 1เหรียญ10เอเปก2 10ครบรอบ100ปีไทยพาณิชย์นะครับ2เหรียญก็คือ10บาทครุฑนะครับ นี่นะครับก็คือรายการที่พี่เขาแนบมาด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะไป เช็ค จำนวนเหรียญนะครับว่าตรงตามที่ตกลง พี่เขาแจ้งมาหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวรอโอนเงินนะครับ ไม่นานนะครับนี่มีเลขที่บัญชีมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวโอนเข้าธนาคารสีชมพูนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คเหรียญแป๊บหนึ่งนะครับก็ เช็คเหรียญเสร็จแล้วก็โอนเงินนะครับอันนี้คือขั้นตอนการส่งเหรียญมาขายง่ายๆเลยนะครับไม่ยุ่งยาก พี่ท่านนี้อยู่จังหวัดสตูลนะครับส่งมาให้ผมที่สุราษฎร์ ส่งมาเมื่อวานนะครับวันนี้ได้รับของแล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่แบบทางช่องรับซื้อนะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้เลยนะครับเพียงแบบชั่วข้ามคืนนะครับ เมื่อวานเพิ่งส่งมานะครับวันนี้มาถึงแล้วก็เช็คเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็โอนเงินนะครับไม่ยุ่งยากนะครับไม่ต้องทำใบรับประกันอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดว่า <laughs> อันนี้พูดเรื่องใบรับประกันนิดนึงนะครับโดนกันเยอะในกลุ่มซื้อขายโดนกันเยอะนะครับเพราะว่ามิจฉาชีพมาในรูปแบบนี้ก็เป็นกระแสทำใบรับประกันมา เป็นนับ เป็นเวลาเป็นเดือนแล้วแหละนะครับที่มีข่าวเรื่องนี้ออกมานะครับก็ ส่วนตัวผมก็เคยทำคลิปแนะนำนะครับว่าไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับก็คือมีเหรียญก็คือขายได้เลยนะครับแต่ว่าก็ยังมีคนที่แบบโดนหลอกนะครับโดนหลอกยังไงนะครับบางทีอาจจะแบบอยากได้เงินเยอะนะครับเหมือนเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญ1บาทครุฑ ประเมินราคาเหรียญเป็นหมื่นแบบเนี้ยนะครับอันนี้เข้าข่ายแล้วนะครับขนาดเหรียญพระเศียรตรงนะครับยังอยู่ที่ 2,000 3,000 เองนะครับแต่ว่าเหรียญธรรมดาแบบเนี้ยนะครับมิจฉาชีพจะทักไปนะครับแล้วก็ประเมินราคาบอกว่าเหรียญละหมื่นเหรียญละแสนถ้าจะขายก็ขายได้แต่ว่าต้องทำใบรับประกันนะครับอันนั้นก็คือไม่น่าไว้ใจแล้วนะครับเราต้องคิดถึงความเป็นจริงด้วยนะครับมูลค่าเหรียญในท้องตลาดราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้ข้อ1นะครับคิดก่อนว่า เหรียญราคาหลักสิบเนี่ยจะมาซื้อหลักหมื่นมันไม่ใช่แล้วนะครับแล้วก็ให้ทำใบรับประกันโอนเงินไปให้ก่อนถึงจะซื้อเหรียญนะครับโอนเงินไป500 1,000 อะไรแบบนี้ซึ่งมันต้องคิดนะครับต้องคิดให้เยอะๆนะครับสำหรับ สิ่งเหล่านี้นะครับมิจฉาชีพมาในหลากหลายรูปแบบซึ่งรูปแบบทำใบรับประกันเนี่ยก็เพิ่งมีข่าวมาเดือน2เดือนที่แล้วก็เป็นรูปแบบใหม่จริงๆนะครับแต่ก็คือมีคนโดนหลอกจริงๆนะครับก็ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับ FC ที่อยากจะขายเหรียญให้ได้ราคาสูงๆนะครับสูงเกินจริงนะครับเข้าข่ายมีโอกาสโดนหลอกสูงนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับมีเหรียญตามรายการก็ส่งมาขายได้จริงนะครับสำหรับช่อง Saranrom Coin Channal นะครับราคาเป็นที่พอใจก็ส่งมาขายได้นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่พอใจก็เก็บไว้ก่อนไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับไม่เสียหายนะครับไม่ขายเหรียญก็ยังอยู่ที่ท่านนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพอใจส่งมาขายนะครับใช้เวลาไม่เกิน2วันได้รับเงินแน่นอนนะครับนี่นะครับเดี๋ยว ไม่เกิน1ชั่วโมงเดี๋ยวผมนับเหรียญครบแล้วผมก็โอนเงินเลยนะครับเลขที่บัญชีก็มีอยู่ในมือผมแล้วนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ซื้อจริงติดต่อได้นะครับ Saranrom Coin Channal คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ